วันนี้ผมจะมาตี sixteen note with accent นะครับ สิบ แบบครับ แบบที่หนึ่งเน้นเน้น accent ที่ one นะครับ แบบที่สองเน้น E ครับ แบบที่สามเน้น and แบบที่สี่เน้น A ครับ แบบที่ห้าเน้น one E ครับ แบบที่หกเน้น E and ครับ แบบที่เจ็ดเน้น and R ครับ แบบที่แปดเน้น R หนึ่ง ครับ แบบที่เก้าเน้น one and ครับ แบบที่สิบเน้น E R ครับ แบบที่หนึ่งครับ แบบที่สอง E ครับ แบบที่สาม and ครับ แบบที่สี่ R ครับ แบบที่ห้า one E ครับ แบบที่หก E and ครับ แบบที่เจ็ด and R ครับ แบบที่แปด R หนึ่ง ครับ แบบที่เก้า one one and ครับ แบบที่สิบ E R ครับ ขอบคุณครับ